สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทอดไก่ ซอสปรุงรสนะคะ ก็ตั้งกระทะเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราก็หมักด้วย ซอสปรุงรสนะคะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ หมักไป ประมาณ15นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ เครื่องปรุงของเรานะคะเข้าไปในเนื้อไก่ เดี๋ยวรอ ให้กระทะเราร้อนอีกสักหน่อยนะคะเราก็จะใส่ชิ้นไก่ลงไป น่องไก่นี่ย่าพรก็เอามีดเลาะนะคะให้เห็นกระดูก เพื่อเวลาทอดจะได้เข้าไปถึงเนื้อใน เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะ ให้แค่ น้ำมันร้อนๆก็พอแล้ว แล้วเราก็เอา แป้งที่เราหมักไว้เหลือนะคะเราก็มาโรยใส่ไก่ค่ะ ใส่น่องไก่ชิ้นไก่นะคะ ตอนนี้เราก็ลองกลับชิ้นไก่ดูนะคะ เปิดไฟแรงไล่น้ำมันหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้น เอาไก่ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่ทอดซอสปรุงรสของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ